มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ของแท้หมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม เมษเมถุน สิงห์ พิจิก ธนู เตรียมพร้อม เรื่องของดวงชะตา ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม ออกมาทำนายดวงผ่านทาง Facebook หมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม ดูดวงวันนี้ 5 ราศี มีเกณฑ์โชคหล่นทับแบบแน่นอกได้เงินก้อน ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีพิจิก และราศีธนู มีเกณฑ์มีโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคไม่ว่าจะเป็นโชคจากความฝัน หรือว่าเลขที่บ้าน โชคจากงวดเก่าๆ ที่เสี่ยงแล้วไม่ถูก มีโอกาสได้เงินก้อน ค่านายหน้า การขอสินเชื่อกู้บ้านจะมีโอกาสสำเร็จนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนสายเปย์สำหรับคนที่มีคู่แล้วคู่ของคุณจะให้โชค ไม่ว่าจะเป็นเลขโทรศัพท์ หรือว่าเลขที่เกี่ยวกับยานพาหนะค่ะ เรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ จะได้งานที่ดีมากๆ มีโอกาสได้รับโบนัส หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อน จะขอสินเชื่อกู้ยืมต่างๆ ทวงหนี้มีโอกาสสำเร็จ แต่ระมัดระวังการนอนน้อยจะป่วยได้ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ